เอ้ยเอ้ยเอ้ยงวยงวยซะละพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนสวัสดีเพื่อนเพื่อนชาว YouTube ทุกคนด้วยค่ะเด้อดูมื้อนี้เบิ่งอีหยังนี่ค่ะตำถั่วค่ะจะกินตำถั่วกับขนมจีนผักกินง่ายๆค่ะมื้อนี้ มีแค่ผักเอ โหระพา บะเขือเปราะ บะเขือเปราะค่ะแล้วก็ พริกหยวกค่ะมากมากค่ะเพื่อนๆมาเด้อบาดนี้ God dag, god dag alle sammen. Kan spise stark mat med meg nå. Snack mat. อืม มาสชีเลยนะชิมดูก่อนค่ะ อืมแซ่บขอนัว หมูทอด มา เบาๆหลายอย่างห้ามัน ใส่เมื่อตามเคยค่ะเพื่อนๆค่ะ อืม โดนๆก็เห็น โดนๆก็เห็นมีมาขายบักเขือแบบ เอิ้นบักเขืออย่างกัน <coughs> ตัก เอิ้นบักเขือเปราะ อืม แซ่บ จนว่าตอนนี้จะโมงเหรอ บ่ายโมงครึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยไม่ได้กินข้าวเช้าอยู่ค่ะ อืมจ้ะ กินจังสี่มันก็ต้องใส่มือเด้อค่ะอย่าว่ากันเด้อ จวดจาดจุกเจ้าเลยเต็มจน <laughs> ระวัง แฮตเตอร์พอแองกันแฮตเตอร์ลองแบนกรอนซอกกัน Laga med massa chili. Bara grönsaker. Jag är väldigt glad i grönsaker. นัวคักขนาดค่ะ ดอกผักกาดบลอมสคอน กินดิบๆก็แซ่บเอาไปผัดก็อร่อยค่ะ ยังอ่อนๆ <coughs> ยังอ่อนๆอยู่เลย วันนี้บ่เบาหลายเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ข่อยหิวอีกตามปกติ ใส่ซอสมันก็ตักบ่ได้เนาะค่ะ อืม นี่บ่เดี๋ยวเขาเอิ้นว่าไอ้ แซ่บหลายแบบบ่มีคำบรรยายคือบ่ บ่มีเวลาเว้ากินอย่างเดียว เวลาก็ไปเรื่อยลง แป๊บเดียวจะสิบนาทีละ อืม พริกหยวกค่ะ Snack paprika. อืม ไปแล้วสิบกว่านาทีละ ไปแล้วกับเพื่อนๆขา อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด subscribe หญิงกีนะคะเด้อ ถ้าใครที่ยัง <coughs> กดติดตามหญิงกีด้วยนะคะเด้อ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามเข้ามากดไลค์ให้กำลังใจมันที่น้อยนิดแต่ก็มีกำลังใจกับเพื่อนๆเด้อ ขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขค่ะ ขอให้รวยรวยรวย ขอให้มีแต่ความสุขในชีวิตตลอดยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณค่ะ เพชรค่ะ